สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับผมกับพาครอบครัวเข้ามานะครับวันนี้เราอยู่ที่ community ที่ใหม่ย่านบางนาครับใกล้ๆกับเมกะบางนาตรงนี้นี่เองซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีของเล่นเด็กมากมายวันนี้ก็เลยจะพาแอคชั่นมา และที่นี่นะครับคือ Kids Club ครับต้องบอกเลยว่าแอคชั่นชอบมากดูจากอาการก็เห็นนะครับตั้งแต่เข้ามานี่คือวิ่งโอ้โหวิ่งไปหยุดเลยอยู่ในห้องนี้นะแอคชั่นอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ นอกจาก Kids Club แล้วในโซนด้านล่างนี้นะครับก็ยังจะมีโซนให้เด็กได้วิ่งเล่นนะครับเป็นโซนของ playground ซึ่ง playground นี้ก็สามารถวิ่งเล่นได้กันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลย เข้ามาสู่สนามบาสซึ่งสนามบาสที่นี่นะครับก็จะเป็นสนามบาสสำหรับแบบว่า Family Basketball นะครับเด็กเล่นได้นะครับผู้ใหญ่เล่นด้วยกันเป็นพ่อแม่ลูกเล่น feel แบบนี้ ความเจ๋งของ community ที่นี่นะครับใครกดวะใครกดวะ ทั้งหมดที่เห็นนี่ครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการครับซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือโครงการที่มีส่วนกลางหรือ Facility ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในย่านบางนาถ้า Facility ยังดีขนาดนี้แล้วตัวบ้านล่ะจะเป็นยังไงจะดีขนาดไหนถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ้านกันไหนไหนไหนมาพร้อมนะ
โอ้ย
โอ้โห ชอบไหมชอบไหม โอ้โหใช้ชีวิตเป็นบ้านตัวเองทันที ถ้าเป็นห้องเนี้ยของฉันเนี่ยฉันชอบไหม และทั้งหมดนี้นะครับคือสิ่งที่วันนี้นะครับผมกับครอบครัวนะครับพามาดูกันนะครับกับโครงการของ Altitude Kraf Bangna นะครับและด้านหลังนะครับนี่ก็คือบ้านที่เราเพิ่งเข้าไปดูกันเมื่อกี้เองนะครับกับบ้านไทยที่ชื่อว่า Type ชายนะครับราคาอยู่เพียงแค่สามล้านกว่าๆเท่านั้นเองแต่อย่างที่บอกครับที่นี่ไม่ใช่แค่บ้านนะครับใครก็ตามนะครับที่อยู่โซนบางนาอยากหาบ้านที่ดีบ้านที่คุ้มค่าบ้านที่ราคาน่ารักที่สำคัญ Facility เขาบอกเลยการันตีว่าเนี่ยใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีเยอะคุ้มมากๆบ้านสามล้านกว่าๆที่สวยขนาดนี้รอคุณอยู่แล้วที่เซลล์แกลเลอรี่มาคุยได้เลยครับ